สวัสดีครับ อิ๊ก Excel VBA Design ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเคล็ดลับการสร้างโฟลเดอร์นะครับมากกว่า ห้าร้อย โฟลเดอร์นะครับทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับผมโอเคโจทย์นะครับคือให้สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อรหัสไปรษณีย์นะครับ ทั้งหมดนะครับโดยไม่ซ้ำกันนะครับ ถ้าไม่ซ้ำกันนะครับผมมีวิธีแรกก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน unique นะครับ unique นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกช่วงตรงนี้นะครับ Control Shift นะครับ ก็ down นะครับ กด Enter นะครับ เท่านี้ครับก็จะได้ ตัดนะครับ รหัสไปรษณีย์ที่ซ้ำออกนะครับ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมเขาไว้แล้วนะครับ โอเค วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือนะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือการ Copy ตรงรหัสไปรษณีย์นะครับ ตรงนี้นะครับ Copy ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มาวางตรงโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ วางนะครับ วางแบบค่าเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเลือก อที่ เราเลือกช่วงตรงนี้ก่อนนะครับ Control Shift Down นะครับ แล้วก็มาดูที่ Data นะครับ แล้วก็เลือก Data Tool นะครับ แล้วก็ Remove Duplicate ตรงนี้นะครับผม แล้วเราเลือก Continue with Current นะครับ Selection ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Remove Duplicate นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยครับ อ่า เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ Remove Duplicate นะครับ ลบไอ้ที่ซ้ำออกไปนะครับ ก็จะได้ใช้ข้อมูลแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ในขั้นตอน Copy ตรงนี้นะครับ เราจะ พิมพ์แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพิมพ์สูตรแบบนี้นะครับ เท่ากับนะครับ double quote นะครับ เอ็ม ดี นะครับ เอ็ม ดี คือย่อมาจาก make directory นะครับ หรือว่าการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ใน .bat นั่นเอง เท่ากับ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็เคาะมาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ double quote นะครับ เคาะมาหนึ่งอ่า space หนึ่งที double quote นะครับ แล้วก็ อ่า and นะครับ and and ชื่อโฟลเดอร์ของเราแบบนี้นะครับ อ่า เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เราจะ copy นะครับ copy เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเปิด Notepad นะครับ อ่า เปิด Notepad ขึ้นมาเปล่าๆนะครับ แล้วก็ Control V นะครับ วางไปได้เลยนะครับอ๋อโอเค มันมี เอ็ม ดี ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ Control Z ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มสูตรเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อ่า if นะครับ ถ้านะครับ ตรงนี้นะครับ เท่ากับ ค่าว่างนะครับ ให้แสดงค่าเป็น เอ็ม ดี อ่า ให้แสดงเป็นค่าว่างนะครับ หรือว่าแสดง เอ็ม ดี and เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ กด enter นะครับ ดับเบิลคลิกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ Control C นะครับ แล้วก็มาเปิดที่ Notepad เราเหมือนเดิมนะครับ อ่า Control V ได้เลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ มาดูตรงนี้นะครับ เลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ Save As นะครับ เราจะไปวางไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการสร้างโฟลเดอร์นะครับ วางไว้ที่ที่เราต้องการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ก็คือนะครับ โอเค ผมจะสร้าง sub folder ไว้ในโฟลเดอร์ dot bat ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็อาจจะเป็น อ่า อ่า โฟลเดอร์ dot อ่า สร้างชื่อแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ตามผมเลย โฟลเดอร์ dot bat นะครับ เมื่อกี้นะครับ save นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปเปิดโฟลเดอร์ โอเค เปิดโฟลเดอร์เราก็จะได้แบบนี้นะครับ dot bat นะครับ ไฟล์เมื่อกี้นะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ อ่า เรากดดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์แล้วนะครับ ตามรายชื่อของรหัสไปรษณีย์นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เห็นไหมฮะปุ๊บ อ่า สร้างโฟลเดอร์เรียบร้อยนะครับ นี่ เก้าร้อย กว่าโฟลเดอร์นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เสร็จนะครับ อ่ะ ก็สามารถไปปรับใช้